สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวบ้านตากูกมาแล้วนะคะ วันนี้สาวบ้านตากูกนะคะ เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ อยากจะมาบอกยูทูบเบอร์พี่ๆนะคะ หรือว่ารุ่นพี่ที่ทำไปแล้วที่ประสบความสำเร็จไปแล้วอยากมาฟังทางนี้หน่อยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าช่องของสาวบ้านตากูกนะคะ สาวบ้านตากูกคนนี้เคยไปเป็นสแปมของใครนะคะ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา เพราะว่าคลิปของเรานั้นคลิปแรกเราทำเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมคือคลิปแรกของเรา ทีนี้เราก็ทิ้งไปตั้งประมาณเกือบ 3 เดือนไม่เคยเข้าไปในช่อง YouTube อีกเลย ทีนี้พอถึงเวลาล็อกดาวน์มีปัญหาเรื่องโควิด-19 เข้ามาใช่ไหมคะ เราก็เลยมีเวลาทีนี้พอมีเวลาเราก็เลยเข้ามาช่อง YouTube แล้วเราก็ไปเรียนรู้การทำยังไงให้มีผู้มาติดตาม ตอนนั้นถ้าเราไปติดตามใคร และเราเคยไปคอมเมนต์ช่องของใครแล้วเป็นสแปมช่องของใคร วันนี้นะคะ สาวบ้านตากูขอมาอัดคลิปขอโทษนะคะ และก็หวังว่าคงจะได้รับการให้อภัยจากพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราไม่รู้เทคนิคไม่ค่อยรู้กฎไม่ค่อยรู้อะไรเลย เหมือนกับน้องใหม่ที่กำลังทำใหม่ทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะบอกน้องใหม่ที่ใหม่ยิ่งกว่าเราอีกนะคะว่าการที่เราคอมเมนต์บางอย่าง การที่เราเขียนที่เป็นตัวเลข อย่างเช่นบวก1บวกอะไรอย่างนี้นะคะ มันเข้าไปอยู่ในช่องสแปมหมดเลย ถ้าเกิดว่าสาวบ้านตากูไม่ได้ตามใครไป หรือตามไปช้าหน่อยก็ขอให้อภัยนะคะ และปัจจุบันนี้ณปัจจุบันนี้นะคะ สาวบ้านตากูได้กลับไปทำงานแล้ว เรามีงานประจำด้วย แล้วเราก็เป็นแม่บ้านนะคะ ต้องทำหน้าที่แม่บ้านแล้วลูกเรายังเล็กอยู่ การที่เรากลับไปช้าหรือกลับไปให้กำลังใจช้า ก็อย่าเพิ่งงอน อย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งโกรธนะคะ ใครที่มาเยี่ยมช่องของเรานะคะ เรารู้ว่าใครเป็นคนใหม่และใครเป็นคนเก่า การที่คุณคอมเมนต์มาเรารู้ทันทียูทูบเบอร์ทุกคนเขาจะรู้ทันทีว่าใครเก่าใครใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องระบุตัวเลขว่าบวก1บวกอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเข้าไปอยู่ในช่องสแปม เมื่อเข้าไปเป็นสแปม เมื่อคุณมาเป็นสแปมแล้วเราไม่เห็นคุณนะคะ แล้วเรานะคะสาวบ้านตากู มีคนหลายๆคนเลยนะคะ มาคอมเมนต์ในคลิปของเรา ทั้งที่การคอมเมนต์นั้นเป็นคลิปที่ดีมาก มาคอมเมนต์ในคลิปเรา การคอมเมนต์นั้นเป็นการคอมเมนต์ที่ดีมาก ก็เขียนดี แต่ทำไมถึงเป็นสแปม อันนี้เราไม่เข้าใจนะคะ ก็อยากจะถาม YouTube คนที่ทำงานกับ YouTube หมายถึงว่าพนักงานของ YouTube นะคะว่าทำไมถึงบางทีคอมเมนต์ดีๆแต่ว่าเป็นสแปม หรือว่าคอมเมนต์นั้นนะเขาไปดู YouTube เยอะเกินไปหรือเปล่า ดูช่องเยอะแล้วเขาก็คอมเมนต์แบบคำซ้ำๆบ่อยๆ แล้วมันก็เลยกลายเป็นสแปม อันนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่เราสาวบ้านตะกูกเราจะไม่แจ้ง YouTube นะคะ เราจะไม่ทำเพื่อนอย่างนั้น แล้วเราก็จะไม่ลบออกนะคะ ใครที่คอมเมนต์ดีๆ แต่กลับกลายเป็นสแปมแล้วเราอนุมัติให้หมดเลยนะคะ เราจะคลิกอนุมัติให้หมดเลย แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะของน้องคนหนึ่งเขาเขียนมาแบบว่าเราตกใจมากเลยนะคะ เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่า เขามาคอมเมนต์เราในคลิปนะคะ แล้วเขาก็พูดว่าติดตามให้แล้วนะ อย่าลืมกลับมาติดตามผม อย่าลืมกลับมาดูช่องผมด้วยล่ะ มันเป็นการคอมเมนต์ที่เราไม่เห็น พอเราไปดูที่ YouTube Studio มันกลายเป็นสแปม น้องคะอยากจะฝากว่าการที่น้องพูดแบบนี้มันเป็นประโยคคำสั่ง น้องสั่งให้คนอื่นไปติดตามน้อง พอน้องมาติดตามคนอื่น แล้วน้องก็สั่งให้เขาอ่ะคือเขาต้องไปติดตามน้อง จะบอกว่าเราอ่ะสาวบ้านตะกูกไปติดตามคนเยอะแยะเลยนะคะ แต่เขาไม่กลับมาก็มีเยอะแยะเลยที่ไม่กลับมา เราจำเป็นต้องโกรธเขาไหมไม่ เราจะต้องไม่พึงพอใจเขาไหมไม่ เราจะไปบังคับให้เขามาตามเราไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคแบบนี้นอกจากพี่จะไม่เห็นคอมเมนต์ของน้องแล้วมันเข้าไปอยู่สแปม และประโยคแบบนี้มันเป็นประโยคที่ไม่สวยเลยไม่ nice เลยนะคะ น้องคนนี้ แต่พี่ก็ไม่แจ้ง YouTube นะคะแล้วแต่พี่ก็กดลบออกไป ถึงแม้ว่าพี่ไม่ลบ YouTube ก็ลบเอง เราเคยเจอกับประสบการณ์ของตัวเองครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเจอสแปมมาเยอะแยะมากเลย ก็เลยเข้าไปถามลุงพลก่อนว่าหนูควรจะทำยังไงดีกับพวกสแปมเมอร์คะหนูควรจะบอกเขายังไงดี เขียนยังไงดี เพื่อแบบว่าบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น เตือนเขายังไงดีผลปรากฏว่าลุงพลบอกว่าเออลบออกไปเลยครับอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลับไปดูที่ YouTube Studio ใหม่ว่าจะไปลบพวกสแปมนั้นออก เราว่าจะจดชื่อไว้แล้วลบออก ผลปรากฏว่าสแปมนั้นหายไปหมดเลย นั่นก็แสดงว่าถึงแม้ว่าเราไม่ลบ ถึงแม้ว่าเราเป็นเจ้าของช่องไม่ลบ แต่ว่ายูทูบเบอร์เขาก็YouTube เขาก็ลบให้อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะเขียนดีหรือเขียนไม่ดีอะไรยังไงต่างๆ เดี๋ยวนี้อะไรก็เป็นสแปมหมดแต่สำหรับเรานะคะ เราบอกเลยว่าถ้าใครที่คอมเมนต์มาดีเราอนุมัติให้หมดเลยนะคะ เราจะไม่ทำใครเราจะไม่แจ้ง YouTube นะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าสาวบ้านตะกูกคนนี้เคยไปเป็นสแปมของช่องใครนะคะ ที่เราเคยทำผิดมาก่อนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้รับทราบตรงกัน แล้วตรงนี้ก็จะมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้เรากลับไปทำงานประจำแล้ว เราไม่มีเวลาว่างมาก เราได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนนะคะ มีเวลาแล้วเราเข้ามาในช่อง YouTube เราอ่านคอมเมนต์ทุกคน เราขอเพียงแค่กด หัวใจให้นะคะสำหรับคนเก่าแล้ว แต่คนใหม่เราก็จะกลับไปให้กำลังใจคุณค่ะ เรารู้การจากการวิธีเขียนคอมเมนต์ของคุณนะคะ เรารู้ว่าใครคือใหม่ใครคือเก่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยูทูบเบอร์น้องใหม่สำหรับสาวบ้านตะกูคนนี้ก็อะไรก็ตามที่เคยทำผิดไปแล้วก็ขออภัยนะคะ คงคิดว่าได้รับการให้อภัยจากพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคน แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกรุ่นพี่ที่มีรายได้แล้วมีโฆษณาเข้าแล้วนะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่ยูทูบเบอร์หลายๆ คนที่แบบว่ามีแฟนคลับเยอะแล้วมีโฆษณาเยอะแล้วเขาทำมาหลายปีแล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ยังไม่ลืมน้องใหม่คนนี้หมายถึงว่ากลับมาดูเราเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปของเรานะคะ ช่องของเราเราจะโพสต์แค่อาทิตย์ละ1คลิปเท่านั้น เพราะเรามีเวลาแค่นั้นจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราโพสต์ทุกวันทุกวันหนึ่งเราไม่มีเวลาไปตอบคอมเมนต์สองเราไม่มีเวลาไปให้กำลังใจกลับคืนช่องของเขา เพราะฉะนั้นของเราเราเป็นแม่บ้านด้วยเรา ทำงานนอกบ้านด้วยนะคะ เวลาเราน้อยเราก็เลยขอโพสต์แค่อาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันกับน้องๆทุกคนนะคะสำหรับน้องใหม่พี่ก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็แค่มาบอกว่าฝากขอโทษแล้วก็ขอบอกพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนว่าถ้าน้องใหม่สาวบ้านตะกูคนนี้ไปตามช้าหน่อยหรือไม่ได้ไป หรือบางคนที่เราไม่เห็นมันอาจจะเป็นสแปมนะคะ ถ้าเกิดว่าการคอมเมนต์ของคุณดีๆ เราอนุมัติให้นะคะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ค่ะ แค่มาแจ้งว่าเราอาจจะตามไปช้าหน่อย แต่เราตามไปทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกคนขอบคุณสำหรับกำลังใจของแฟนคลับทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ